สวัสดีครับผม P gaseio วันนี้เรามาอยู่ในเนื้อเรื่องของใครแล้ววะไม่ได้เล่นนานลืมละคาร่าปะวะ น่าจะคาร่าโอเคใช่จำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วอะ part ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างวะตรวจสอบงั้นเดี๋ยวเราเดินไปคุยกับคนนั้นก่อนเลยแล้วกันพอหนม
Hello?
สวัสดีค่ะ
I'm looking for Rose.
ฉัน กำลังตามหาโรสเธออยู่ที่
Is she here?
นี่ไหม
What do you want with her?
คุณต้องการอะไรจาก
I need to talk to her.
เธอ ฉัน ต้องการคุยกับเธอ
She doesn't want to talk.
เธอไม่คุย
Go away.
เธอไม่อยากคุยไปซะ
Please, I really need to see her.
ได้โปรดค่ะ ฉันอยากเจอเธอจริงๆ
I'm Rose.
ฉันโรส
What can I do for you?
ให้ฉันช่วยอะไร คุณได้บ้าง
I was told you could help us.
Help you?
ช่วยคุณเหรอ
Come on.
มาเถอะ
It's better if we talk inside.
คุยข้างในดีกว่า
Do you think we can trust them?
ว่าเราไว้ใจพวกเขาได้ไหม เชื่อใจ
Come in.
เข้ามาสิ หนูเธอตัวโคตรใหญ่เลย
What's your name?
หนูชื่ออะไรจ๊ะ
Alice.
อลิสค่ะ
She's running a fever.
เธอเป็นไข้
We've spent the last few nights outside.
พวกเรานอนข้างนอกมาหลายคืนแล้วค่ะ
She's exhausted.
เธอเหนื่อยมาก
There's a spare room upstairs.
มีห้องว่างอยู่ชั้นบน พาเธอไปนอนได้เลย
You can put her to bed and I'll bring her something to eat.
แล้วฉันจะเอาอะไรไปให้กินนะ
Adam, will you show them upstairs?
อดัม ช่วยพาพวกเขาไปชั้นบนหน่อย ไปกันเถอะอลิส นอนพักได้แล้วหนู อ้าว อลิสหายอ๋อ ตามมาดามขึ้นชั้นบน เฮ้ยนี่ไง มีเตียงนอนสบายๆแล้วอลิส พาขึ้นเตียงไงอ่ะ อ๋อ ขึ้นเอง นี่ดูแลเหมือนเป็นแม่คนหนึ่ง
I'm fine, Kara.
หนูไม่เป็นไร ค่ะคาร่า
We can't stop because of me. We've got to get across the border.
เราไม่ต้องหยุดเพราะหนูอะเราต้องข้ามพรมแดนให้ได้ เราปลอบ ใจ
You need rest.
หนูต้องพัก ผ่อนก่อนนะ
Get a good night's sleep and we'll set off again tomorrow.
นอนให้สบาย คืนนี้ แล้วพรุ่งนี้เราค่อยออกเดินทางกัน
Why do humans hate us? We didn't do anything wrong.
ต้อง อืมน่าจะความกลัว
Maybe they're just scared.
อาจจะเป็นเพราะเขากลัวก็ได้นะ
People are always scared of what they don't know.
Why can't we just talk to each other?
คนเราส่วน มากกลัวสิ่งที่ไม่รู้
They'd see we're not bad.
เราจริงใจ ไป
I don't know.
ฉันไม่รู้เหมือนกัน
I really don't know.
ไม่รู้จริงๆ
I don't know what you like, but I made you Rose's world-famous spaghetti.
ฉันไม่รู้ว่าหนูชอบ กินอะไร แต่ฉันทำสปาเกตตี้สูตร เด็ดของ โรสมาให้
You'll be back on your feet in no time.
เดี๋ยวหนูจะแข็ง แรงขึ้นแล้ว
There's something for her fever.
นี่ยาลดไข้ของหนู นะ
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
I'll get these washed and dried.
ฉันจะเอาเสื้อผ้าพวกนี้ไปซักและตากให้ เราจุ๊บราตรี สวัสดิ์
Sleep tight, Alice.
หลับฝันดีอลิส
I'll be downstairs if you need anything.
ฉันจะอยู่ชั้นล่างนะ ถ้าเธอต้องการอะไรบอกได้
Get some sleep.
นอนหลับฝันดีนะ
Tomorrow, you'll be stronger than me.
พรุ่งนี้ เธอจะแข็งแรงกว่าฉันอีก เอ้ยเดี๋ยวมันมีให้ปิดม่านเดี๋ยว เราไปปิดม่านก่อนไหมเข้าไปได้อีกไหมเรียบร้อยเข้าไม่ได้ละ
I didn't get your name.
ฉันไม่ได้ถามชื่อคุณเลย
I'm Kara.
ฉันชื่อคาร่า
This is my son, Adam.
นี่ลูกชายของฉัน อดัม
I'm Rose, but you know that already.
ส่วนฉันชื่อโรส แต่คุณก็รู้แล้วนี่
Come and have a seat, Kara.
มานั่งสิ คาร่า นั่ง
So are you gonna tell me what a deviant's doing in the snow with a little girl?
เอาล่ะ คุณเล่า ให้ฟัง ฟังได้ไหมทำไมหุ่นกบฏถึง เราบอกความจริงไปเลยแล้วกัน
Her father was beating her.
พ่อของเธอทำร้ายเธอ
When I saw what was happening,
เมื่อฉันเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น
something snapped inside of me.
มี บางอย่างแตกหักในตัวฉัน
All of a sudden, I felt like her life was more important than mine.
ทันใดนั้น ฉันรู้สึกชีวิต เธอสำคัญ
I had to protect her.
กว่าชีวิตฉัน ฉันต้องการปกป้องเธอ
So we ran away.
เลยหนีออกมา
I understand.
ฉันเข้าใจ
I don't know how to thank you.
ฉันไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไง
Alice wouldn't have survived another night outdoors.
ดี อลิ สคงไม่รอด
I just try to lend a helping hand when I can.
ถ้านอนข้างนอกอีกคืน ฉันแค่พยายามช่วยเหลือเท่าที่ทำได้นะ
You and your son live here alone.
แล้วลูกชายคนนี้กันสองคนเหรอ
My husband passed away two years ago.
สามีฉัน เสียไปเมื่อสองปีก่อน
Adam and I, we've just been trying to scrape by.
อดัมกับ ฉันพยายามประทังชีวิต ไป
We grow vegetables to sell at the market.
เราปลูกผักไว้ขายที่ตลาด
<laughs> We'll never be rich, but there's always food on the table.
แต่ไม่มีทางรวยหรอก แต่อย่าง น้อยก็มีอาหารกินตลอด หุ่นกบฏอื่น ๆ
We're not the first ones to come here.
พวกเราไม่ใช่กลุ่มแรกที่มาที่นี่ใช่ไหมคะ
These past few weeks, we've seen
ช่วงที่ไม่กี่สัปดาห์ที่ ผ่านมาเราเห็นเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ
more and, and more. I don't know what's going on, but something's happening.
ฉัน ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่กำลังมีบางอย่างเกิดขึ้น
We've heard you help androids cross the border.
เราได้ยิน ว่าคุณช่วยหุ่นยนต์ข้ามพรมแดน
Can you help us?
คุณช่วยพวกเราได้ไหมคะ
The only way is over the river, and it's mostly frozen in winter.
ทางเดียวคือข้าม แม่น้ำ ซึ่งมันหนาวแข็งเกือบตัว
It's very risky.
มันอันตรายมาก
And after that android speech on T V,
และหลังจากถ้าหุ่นยนต์พูดแบบนั้น
everybody's on edge.
ทุกคนก็ระแวงกันไปหมด
It's probably safer for you to stay here until things settle down.
อันนี้มันน่า จะพูดถึงมาคัส แน่เลยที่ไปบุกตึกรอบนั้น เรายืนการไป
We can't keep hiding like this. Alice needs to feel safe and have a normal life.
อลิสต้องการ ความปลอดภัยและมีชีวิตที่ปกติ
We have to get across that border.
เราต้องข้ามพรมแดนให้ได้
No matter what.
ไม่ว่ายังไงก็ตาม
Please.
ได้โปรดค่ะ
You've got to help us.
คุณต้องช่วยพวกเรา
Rose, come quickly.
โรสรีบมาเร็ว เกิดอะไรขึ้นวะ ไปดูด้วย
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น
It's Mary.
แมรี่นะ
She just shut down.
เธอดับไปแล้ว ไหนมองไม่เห็นดูด้วยดิ
We escaped together.
พวกเราหนีมาด้วยกัน
We used to talk about what we would do once we got across the border.
เราคุยกันว่าจะทำอะไรบ้างเมื่อข้ามพรม แดน ไป
I loved her.
ผมรัก เธอ
I loved her more than anything.
ผมรักเธอมากกว่าอะไร
What will I do without her?
ผมจะทำยังไงถ้าไม่มีเธอ โคตรเศร้า เมื่อคนรักที่ต้องจากไป
Let's let them be.
เราปล่อยให้พวกเขาอยู่กันตามลำพัง
Alice?
อลิส
What are you doing? You should be resting.
หนูมาทำอะไรที่นี่ หนูควรพัก ผ่อนนะ
I wasn't sleepy.
หนูไม่ง่วงค่ะ เอ่อ พาออกไปข้างนอกดีกว่า
It's okay.
ไม่เป็นไรนะ ความรู้สึกที่แตกสลายเมื่อคนรักตาย
She didn't want to stay in her room any longer.
ไป เธอไม่อยากอยู่ในห้อง
You all right, Kara?
คาร่าเป็นยังไงบ้าง
Yes.
ฉัน
I'm fine.
ฉันไม่เป็นไร เราเดินสำรวจอะไรได้มั่งวะใน บ้านนี้
We can't hide them.
เราไม่ สามารถซ่อมพวกมัน
Not after what those deviants did today.
ได้ จากที่หุ่นกบฏไปในวันนี้
It's too dangerous.
มันอันตรายเกินไป
Do you know what will happen if the police find them here?
แม่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าตำรวจเจอพวกมันที่นี่
We'll go to prison, Mom.
พวกเราติดคุกนะแม่
Do you understand me?
แม่เข้าใจไหม
Prison!
Adam!
คุก
We've already talked about this.
อาดัม เราคุยกันเรื่องนี้แล้วนะ
I, oh.
No!
ไม่
I won't back down this time.
เราจะไม่ยอมถอย คราวนี้
You're gonna ruin our lives, and for what?
แม่จะทำลายชีวิตพวกเราเพื่ออะไร
For a bunch of machines?
They are not machines!
เพื่อเครื่องจักรพวกนั้นเหรอ
They are alive!
พวกเขาไม่ใช่ เครื่องจักรพวกเขามี
I'm alive!
ชีวิต
You're alive! They...
ผมมีชีวิตแม่มีชีวิต
they're nothing!
พวกมัน พวกมันไม่ใช่อะไร เลย
And none of this would be happening if Dad was still here.
และถ้าพ่อยังอยู่ เรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
I will not stand for that kind of talk.
พูดแบบนี้ได้ยังไง
I'm not going to prison because you want to help these freaks!
ผมไม่อยาก ติดคุกเพราะแม่ อยากช่วยพวกประหลาดพวกนี้
That is enough, Adam! That's enough!
พอแล้วอาดัม พอได้แล้ว เสียงผมอาจจะสื่ออารมณ์ไม่ถึงนะ แต่ก็พยายามทำเต็มที่เท่าที่จะทำได้แล้วล่ะ
Don't mind him.
อย่าไปสนใจเขานะ
Sometimes he just boils over.
บางทีเขาก็อารมณ์ร้อนไปหน่อย
It's been hard
มัน ยาก
since his dad passed away.
นับตั้งแต่พ่อเขาจากไป
<sighs>
โอ้โห เศร้า
But he's a fine boy.
แต่เขาเป็นเด็กดีนะ
I'll go see about getting you across the border tonight, okay?
ฉันจะไปดูว่าพวกคุณจะข้ามพรมแดนคืนนี้ได้ไหม
You stay here. I won't be long.
คุณอยู่ที่นี่ก่อน ฉันไปไม่นานหรอก เดินสำรวจได้ไหม อันนี้ถุงที่มันเอาไว้รักษาอันนี้นี่ เลือดของหุ่นยนต์ใช่ปะ พ่อของอาดัม ภาษาไทยก็ผิดแปลกไปหมด พ่อของอาดัมอะไรวะ อันนี้เสื้อ ต้นคริสต์มาส วันนี้วันคริสต์มาสเหรอ เราปิดประตูไม่สนิท ให้เราทำอะไรอีกเนี่ย คุยกับอลิสเหรอ อ๋อ อ้อ ไปคุยกับอาดัม เดี๋ยวคุยกับลูเทอร์ก่อนได้ไหม
I hope Rose gets back soon.
หวังว่าโรสจะกลับมาเร็วๆนะ
Kara,
คาร่า
there's something I need to tell you.
มีอะไรที่ผมต้องบอกคุณ
It's about Alice.
เกี่ยวกับอลิ ส
Not now, Luther.
ไม่ใช่ตอนนี้ลูเทอร์ เดี๋ยว ใครมาวะ
The police.
ชิบหายแล้วตำรวจ
It's the police!
ตำรวจมา จะ
What are we gonna do?
จะ จะกำจัดหลักฐาน
Uh, They know we're here.
เอ้ยเดี๋ยวไอสัตว์กูโลก
We have to open the door.
เราต้องเปิดประตู เออ แป๊บนึง
I knew this was gonna happen.
Hurry, Luther. Take Alice and hide.
I knew it.
พาลิสไปซ่อน พาไปซ่อน พาไปซ่อน ห้อง
In the laundry room.
ไปในห้องซักผ้า
Come on, Alice.
แป๊บนึง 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 คุณตำรวจใจเย็น กูเก็บหลักฐานหมดยังวะ โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรให้คุยอะไรวะ ใจเย็นใจเย็นปลอบใจก่อน
If they see you panicking, it's over.
ถ้าพวกเขาเห็นคุณตื่นตระหนก มันจบเลย
Do you want to get us into trouble?
คุณอยากให้พวกเราเดือดร้อนเห รอ
Do you want to get your mother into trouble?
อยากให้แม่ของคุณเดือดร้อนเหรอ
Then keep calm
ถ้าไม่อยากก็ ใจเย็นๆ
and just do what I say.
แล้วฉันจะทำตามสิ่งที่ฉันบอก โอเค ใจเย็นครับคุณตำรวจ
Good evening, ma'am.
สวัสดีคุณ
Sorry to disturb you.
ขอโทษที่รบกวน
We've had reports of androids in the area.
เรามีรายงานว่ามีหุ่นยนต์ในพื้นที่ที่ นี่
With all this deviant business going on, you can't be too careful.
เกี่ยวกับ เรื่องหุ่นกบฏที่เกิดขึ้น เราต้อง ระวังตัวกันหน่อย
Do you mind if I ask you a few questions?
คุณจะว่าอะไรไหม ถ้าผมขอถามสักสองสามข้อ
May I come in?
ผมเข้าไปได้ ไหมครับ
Of course.
ได้ ได้ค่ะ
Evening, young man.
สวัสดีครับหนุ่มน้อย
Good evening.
สวัสดีครับ
Would you like a cup of coffee?
คุณจะดื่ม กาแฟสักแก้วไหมครับ
I'd love one. Have you noticed anything unusual recently?
ได้เลยครับ
Any unexpected visitors?
ชงกาแฟ ต้องไปชงกาแฟ
No.
ไม่นะ คะ
No, nothing in particular.
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แล้วชง ชงกาแฟตรงไหน วะ
Anyone else in the house?
เอ่อ
No.
ไม่มีใคร
No, just us.
เราบอกว่ามีอลิสอยู่ไม่ได้เพราะมีลูเทอร์ ลูเทอร์กำลังแอบอยู่กับอลิส
Do you have any androids here?
คุณมีหุ่นยนต์ที่นี่ไหมครับ เอ่อ
No, there are no androids here.
ไม่ค่ะ ไม่มีหุ่นยนต์ที่นี่ เฮียละ มานั่งกินกาแฟก่อนนะคะใจเย็นๆเฮ้ยอย่าเปิดนะไอสัตว์
Thanks.
ขอบคุณครับ สดแล้วก็รีบไปได้แล้วพี่ สำหรับความสงสัยศูนย์เปอร์เซ็นต์โอเค อย่าทำให้เกิด เชี่ย เสื้อผ้าอลิสปะวะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ตกใจนึกว่าเสื้อผ้าอลิสไม่ได้เก็บ คาร่า อย่าโลกดิ มือทำดีๆ
What's your name, son?
หนุ่มน้อยเธอชื่ออะไรล่ะ
Adam.
อาดัมครับ
M- my name is Adam.
ผมชื่ออา ดัม
Is everything all right, Adam?
ทุกอย่างโอเคไหมอาดัม
The... The androids, they...
เอ่อ อารมณ์เสีย
He needs a rest.
เขา ต้องการ พักผ่อนอะเขา
He's been working in the garden all day.
ทำงานในสวนมาทั้งวัน
Do you know anything about deviants?
คุณรู้อะไรเกี่ยวกับพวกหุ่น ยนต์กบฏไหม
Have you seen any?
เคยเห็นพวกมันบ้างไหม
No.
ไม่ครับ
No. I, I, I haven't seen anything.
ไม่ ผมไม่เคยเห็นอะไรเลย มึงทำตัวน่าสงสัยอะ
I better go.
ผมคง ต้องไปแล้วล่ะ
Thanks for the coffee.
ขอบคุณ สำหรับกาแฟนะครับ
Have a nice evening.
ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดี <sighs> รอด
Is somebody else in the house?
มีคนอื่นในบ้านอีกไหมครับ เอ่อ เครื่องซักผ้า
It's nothing. The, the washing machine.
ไม่มี อะไรครับ เป็นแค่เครื่องซักผ้า
It's an old model. It makes a terrible racket.
เป็นรุ่นเก่ามันเสียงดังมาก
Sorry for the inconvenience.
ขอโทษที่รบกวนนะครับ
Good evening, ma'am.
ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีสำหรับ คุณ
Good evening, Adam.
คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะ อดัม โอ้ยเชี่ยเอ้ย โลกไปหมดเลยกู
He's gone.
It's okay, Alice.
ไม่เป็นไรอลิ ส
We'll be safe now.
ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว
It's Rose.
โรสมาแล้ว
Get yourselves ready.
เตรียมตัวให้พร้อม
We leave tonight.
เราจะออกเดินทางคืนนี้ โอ้ เกือบไม่รอด เฉย อ่ะ อ่ะ มีหมอมีฉากตบที่ลูเทอร์ตายด้วยเหรอ เออ part นี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น part ของอาริส แป๊บนึงผมอัดมากี่นาทีอะวะ